สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะคะ กับนิยายวายแปลจีนที่มีชื่อเรื่องว่าครึ่งเซียนพาร์ทไทม์วันนี้เดินทางมาถึงเล่ม 4 ซึ่งเป็นเล่มจบของเรื่องนี้แล้วค่ะ หลังจากกลับมาจากการต่อสู้ที่หนักหน่วงที่ภูเขาเพื่อเก็บตัวอย่างพลังอินมา เพื่อให้ฝางเจ๋อหนุ่มนักประดิษฐ์ได้ทำเครื่องดักจับลูกชั่วร้ายของขุนเขาโยตู ก็มีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้น เมื่อพวกเขาได้พบว่าแขนที่ขาดไปของเจ้าเทพกระซิบสามารถขยับได้จริง คืนนั้นหลิงหยาไม่ได้รู้สึกฝันไปหรือรู้สึกไปเอง นี่ก็หมายถึงว่าพลังเทพของพวกมันได้เพิ่มขึ้นอีกระดับแล้ว แต่ส่วนเรื่องเครื่องประดิษฐ์นั้น แม้จะเสร็จแล้ว แต่ก็ยังต้องพัฒนาไปอีกสักพัก จนกว่าจะหาที่ลูกโยตูอาศัยได้ พวกเขาจึงได้แต่ตั้งรับให้ดี รอวันที่จะได้ออกจัดการ ในระหว่างที่รอนั้น หลิงหยากับฉางเสวียนก็ยังคงรับงานปราบผีเช่นเคย แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ พวกชาวนอกรีตยังคงตามติดหลิงหยา ใช้คาถาอาคมต่างๆกับหลิงหยาแบบกัดไม่ปล่อย ขนาดหลิงหยาออกไปช่วยชาวบ้านที่เดือดร้อน พวกมันยังคงคอยออกตามรังควาน แถมดูท่าในครั้งนี้ พวกนั้นจะเหิมเกิมมากขึ้นอีกขั้นด้วย ด้วยเข้าใจว่าพวกนิกายนอกรีตมีความคับแค้นกับหลิงหยา หลิงหยาจึงไม่ได้เอะใจอะไร จนเมื่อเครื่องประดิษฐ์ของฝางเจ๋อดังไม่หยุด และดังทุกครั้งที่ลูกศิษย์จากวัดพุทธมาเยี่ยมเยือน นั่นแหละที่ทำให้หลิงหยาได้เอะใจขึ้นมา และคิดวิธีการปิดประตูตีแมว เพื่อจัดการกับลูกศิษย์ที่เขาสงสัยว่าจะเป็นลูกของขุนเขาโยตู แล้วก็เป็นจริงดั่งที่หลิงหยาคาดเอาไว้ ลูกศิษย์ตัวน้อยที่หลิงหยาให้ความสนิทสนม แท้จริงแล้วคือโยตูที่ปลอมแปลงตัวมา หลิงหยาตัดสินใจล่อเข้ามาในอาราม ปิดล็อกเพื่อกำจัดทิ้งซะ แต่ด้วยพลังและความสามารถของลูกขุนเขาโยตูทำให้หลิงหยาและฉางเสวียนต้องเสียเลือดเสียเนื้อในการต่อสู้ไปไม่น้อย แถมยังเกือบพลาดท่าเสียที ถ้าไม่ใช่เพราะเทพกระซิบของตนคอยพร่ำถึงคำสอนของเต๋า เมื่อหลิงหยาได้เข้าใจความหมายก่อนที่จะเสียทีถูกหลอมละลายให้เป็นเหมือนปีศาจ หลิงหยาก็สามารถบรรลุหลักแห่งธรรม และใช้มันเพื่อกำจัดลูกขุนเขาโยตูได้อย่างเด็ดขาด เพราะลูกของขุนเขาโยตูเป็นตัวแทนของพลังอิน ดังนั้น มันอาจจะกลับมาได้ทุกเมื่อไม่หายสาบสูญไปอย่างสิ้นซาก แต่อย่างน้อยก็เป็นอีกหมื่นปีกว่าลูกของขุนเขาโยตูจะกลับมาได้อีกครั้ง เอาล่ะ คราวนี้ก็ได้เวลาที่หลิงหยาจะสามารถได้พักแล้วจริงๆ เพราะสิ่งที่เลวร้ายที่สุดได้ถูกกำจัดไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อเรื่องการปราบปรามสิ่งชั่วร้ายจบลง ก็มาถึงเรื่องของหัวใจกันบ้าง แน่นอนว่าความลับไม่มีในโลก แม้ทั้งสองอยากจะปกปิดไว้เพื่อรอความพร้อมแค่ไหนก็ตาม แต่แล้วที่สุดในวันหนึ่ง เรื่องที่ทั้งสองคบกันก็แดงออกมาอยู่ดี คนในอารามยังพอทำเนา ยังพอทำใจได้ เพราะเคยชินกับการที่ทั้งสองสนิทชิดเชื้อกันมาตั้งนานแล้ว แต่คนนอกอย่างพ่อของหลิงหยานั้น เมื่อได้รู้ในวันแรก พ่อของหลิงหยาก็ถึงกับต้องล้มหมอนนอนเสื่อ แต่โชคดีที่ท่านยังพอเข้าใจในตัวลูกชายคนนี้อยู่บ้าง ท่านถึงไม่ตีให้ตาย แถมยังปล่อยให้หลิงหยาได้เถียงได้ข่มขู่เพื่อให้ท่านยอมรับความสัมพันธ์นี้ แต่บอกไว้เลยว่าที่ท่านยอมรับหาใช่คำขู่ของหลิงหยาไม่ แต่นั่นเป็นเพราะท่านเห็นเวลาที่ทั้งสองได้ออกสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ด้วยกันต่างหาก ส่วนพ่อแม่ของฉางเสวียนนั้น โดยท่านเป็นนักพรตออกบวช ท่านถึงได้ยอมรับได้โดยง่าย เพราะเข้าใจถึงความเป็นธรรมชาติ เรื่องราวความรักของพวกเขาถึงได้เบ่งบานอย่างเต็มที่ หลังจากที่ได้บอกกับทุกคนให้ได้รู้ เพราะใครต่อใครก็ต่างแสดงความยินดีและเอ่ยอวยพรให้แก่พวกเขา อันนี้ก็จะเป็นตอนจบของครึ่งเซียนพาร์ทไทม์นะคะ ที่จริงเรื่องนี้มีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะมากมายเลยค่ะ เกี่ยวกับการปราบผีบอกเลยว่าสนุกมาก แต่ถ้าเราเอามาเล่าทั้งหมดเนี่ยก็คือสปอยหมดทั้งเรื่องเลย เลยต้องขออุบไว้นะคะ ใครอยากยิ้มพร้อมกับการผจญภัยไปด้วย เรื่องนี้ถือว่าต้องจัดเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วฝากติดตามกันต่อในนิยายเรื่องต่อไปด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย